โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็อยู่ในปั้นไอดีใหม่นะครับเซิร์ฟ731เป็นเซิร์ฟเฉพาะกิจนะครับก็เดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้และชมคลิปเหมือนกันผ่านในส่วน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ในหน้าช่องครับอีกช่องหนึ่งการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะฮะ ก็ต่อจาก EP ที่แล้วนะเลเวล40นะฮะเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อนะครับผม ก็เลเวลขึ้นช้านะครับผมพลังกายไม่พอนะ ก็เลือก skin ชุดมาเรียบร้อยนะครับ ก็โปเกมอนที่ผมจะใช้ก็เป็นไอหัวไฟแหละนะครับผม เห็นไม่ค่อยมีคนเล่นนะผมก็เลยเอามาเล่นนะฮะผมเบื่อมิวทูเกราะไงก็เลยเล่นตัวอื่นดีกว่านะฮะ ตอนนี้เราก็มีอยู่3ตัวแหละเดี๋ยวเรามาลุยกันก่อนนะครับ สู้ไปก่อนตอนนี้ผมใช้3ตัวนี้อยู่นะก็มียักษ์ส้มนะฮะ แล้วก็ลิซดอนนะครับผมแล้วก็กราดอนนะครับผมเล่นไปก่อนนะฮะรอเจ้าหัวไฟนะ แน่นอนครับทีมไฟเกิดแน่นอนนะครับผม ไฟดินอะผสมกันผมไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นไฟนะ แต่ว่าในอนาคตก็คงเป็นไฟหมดนะครับเพราะว่าใช้ชั่วคราวไปก่อนเจ้ายักษ์ส้มนะ อีก wave หนึ่งครับ จะได้กวาดล้างได้สักทีนะ ไม่น่ามีปัญหานะครับสำหรับเจ้ามิวเรานะครับโอเคผ่านแล้วนะครับ อย่างน้อยตรงนี้ก็กวาดล้างได้ในวันถัดไปเอ้าไม่ได้เหรอ <laughs> เอาโอเคไม่เป็นไรช่างมันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม ลำดับถัดไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวล้างเลยแล้วกันนะฮะ ล้างไปนะครับผมช่างมันล้างบนเอ้ากดผิดล้างบนล้างบนนะครับผม มาเลยนะครับต่อเลยนะครับผมตรงนี้ ก็จะดันให้มากที่สุดแล้วกันนะครับไม่รู้จะถึง45ไหมนะ EP นี้นะถ้าถึงก็ไปรับเทพเลยนะครับผม เทพผมอาจจะไม่ใช่เทพที่หลายๆคนชื่นชอบก็ได้นะ ผมเล่นต่อจากด่านเดิมนะครับมันเหลือแค่ไม่กี่ด่านก็จะครบแล้วนะครับ18คือผมแทบไม่เห็นมีใครเล่นเลยเจ้าหัวไฟอ่ะ ลองเล่นดูแล้วกันนะผมว่ามันเก่งอยู่นะ จะเล่นโฮโอก็ยังไงอยู่โอ้ผมไปสุ่มกาชาแล้วกันนะฮะ จริงๆเจ้าหัวไฟก็มีสุ่มสัปดาห์นี้เหมือนกันนะ แต่ว่าเพชรไม่ถึงไงก็เลยเลิกเทพแล้วกันนะครับมีแล้วก็มีทูเกราะก็อย่างที่บอกผมเบื่อแล้วนะฮะ มันเล่นมีทูเกราะตลอดเลยนะครับ เปลี่ยนบ้างนะครับผม โอเค ลองดูถ้าเกิดว่าไม่เล่นมีทูเกราะมันจะรอดไหมดีนี้ โอเคครับ แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะน้องๆที่มือใหม่ก็แนะนำให้เล่นเป็นมิวทูเกราะนะครับมันจะช่วย ง่ายกว่า โอ้พลังกายก็หมดอ่ะเนี่ยชีวิต เอาไปต่อไม่ได้ครับพลังกายหมดนะฮะ ต้องไป หยิบใช้ในกล่องโอเคผมมีอยู่12ใช้สัก2อันก่อนแล้วกันกลับไปใหม่นะครับมันเหลืออีกด่านนึงไงโหจะผ่านอยู่แล้วนะครับ เรามาลุ้นกันด่านนี้เพราะว่ารอบก่อนเนี่ยมันไม่ผ่านนะ ลองดูครับโอ้โหโดนเลยครับ โอ้โหโดนฉกแค่ทีเดียวอ่ะ คือพลังผมมันแค่160,000เองนะมันไม่ได้เยอะมากนะครับ หรือว่ามันเอาโอ้โหตายเรียบร้อย เขาเรียกว่าอะไรไม่กระดิกนะ เราไม่สามารถที่จะทำให้กระดิกได้ โอ้เรียบร้อยจบแล้วนะครับจบแล้วครับนายนะครับโอเค สู้ไม่ไหวนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้รอบหน้าเข้ามาสู้ดีกว่านะฮะ ต้องไปฝึกก่อนนะครับผมตรงนี้มันได้แค่นี้แหละนะฮะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ส่ง quest ก่อนแล้วกันนะฮะอย่างน้อยก็เล่นมาหลายด่านแล้วนะครับส่ง quest ไป ขึ้นยังเวล เดี๋ยวกดใช้นะครับนี่ก่อน โอเคใช้เพชร เพื่อที่จะได้ทองมาเอามาอัพทองขาดแคลนนะฮะเก็บแต้มภารกิจสนุกกันต่อนะครับ ไม่ว่าคุณจะสู้ด่านเลยก็ตามว่าคุณก็ต้องมาเก็บแต้มภารกิจสนุกด้วยเพราะว่าในแต้มเนี่ย150คะแนนเนี่ยมันมี item ที่มันแจกเราเลย item พวกนี้มันก็ใช้ในการอัปเกรดนะครับโปเกมอนพื้นฐานแหละ ถ้าไม่เล่นเนี่ยมันก็จะโตช้านะครับ ต่อไปนะครับผมก็ไปลุยกันต่อนะครับ ไปเล่นด่านนี้บ้างดีกว่านี่ไปเลย ไปตีหลักนางหน้าสักตัวหนึ่งนะครับ มานะครับผม คลิปในส่วนของ731มันก็เป็นคลิปไม่ค่อยยาวหรอกผมก็จะตัดบางช่วงบางตอนมาลงนะฮะไม่ได้แบบว่าโอ้มาลงทุกอย่างเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยมันจะต้องผ่านด่านเยอะและการเล่นผ่านด่านเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับผมเป็นชั่วโมงอ่ะนะฮะ ไม่งั้นคลิปจะเป็นชั่วโมงเลยมันนานมากนะครับผม ผมก็แค่ตัดบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจมาแล้วกันนะครับให้รู้ถึงความเติบโตของ ID ก็พอ โอเคเรามาปลูกเบอร์รี่ด้วยนะครับ เหตุผลที่ผมเลือกมูซาชิเพราะผมชอบพลังโจมตีเฉย แต่บางคนก็เลือกเป็นโคจิโร่เพราะว่าโคจิโร่เนี่ยมันเพิ่ม speed เนาะกับพลังความป้องกันนะฮะก็แล้วแต่นะครับมุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ มันเพิ่มแล้วมันได้เยอะดีนะมันเพิ่มทีละพันหน่วย ผมได้มาตั้ง50,000 50,000อ่ะ CP ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ เราสู้กับ NPC นะฮะ มันเป็น NPC ที่เราจะต้องสู้เพื่อที่จะผ่าน quest อะนะครับถ้าเราไม่สู้มันก็ไม่ผ่าน quest กันเอง ดูที่นี่แม่งเถื่อนว่ะ มันให้เราสู้อยู่แหละห้าป่ะหมดเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ จำไม่ได้ละ พักหลังเนี่ยเล่นแม่บ้านเดียวเลยไงไม่ได้เล่นเองบ้างนะครับไม่ได้ค่อยเล่นเองเท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้แหละนะครับชนะบ้างแพ้บ้างแล้วแต่ เราจับเจอนะอ่ะบริจาคกิลครับบริจาคกิลก็จะได้แต้มนะ อ่ะโอเคนะครับ อันไหนอัพได้ก่อนก็อัพไปก่อนนะครับไม่ต้องรอนะไม่ต้องรอแบบเฮ้ยแต้มเยอะแล้วค่อยอัพนะครับคุณควรจะรีบอัพไปด้วยเล่นไปด้วยนะ ไม่งั้นนะช้านะครับบอกก่อนเลย อันไหนอัพได้ก็อัพครับใครที่เล่นมาพร้อมๆกันนะครับก็สามารถอัพได้เลยนะครับอันนี้ผมมากดไลค์ก่อนนะฮะ เพื่อที่จะกดรับ achievement นะฮะ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับภารกิจสนุกเนี่ยเล่นประมาณ10นาทีก็ครบแล้วนะฮะที่เหลือก็ตามอัธยาศัยนะครับ ได้มา90แล้วนะครับ เนี่ยหอคอนี่ดีกว่านะครับ หาตังค์ก่อนหาเงินหาทองนะครับผม <laughs> ไม่ค่อยมีเลยนะครับหายากมากช่วงนี้ โอเค ปุ้ม เรียบร้อยนะครับ ได้มาอะไร100,000ถึงไหม ไม่ถึง <laughs> 90,000 กว่านะครับโอ้ยอ่อนจริงครับไปนะครับไม่เป็นไร ไม่ได้มีเทพไม่มีเทพ damage กับเขา นะครับผม มีกราดอนคุ้มกะลาหัวก็ดีแล้ว <laughs> โอเคครับไปเล่นหอคอยกันบ้างนะฮะ เรามาดูกันว่าวันนี้จะผ่านหอคอยสักกี่ชั้นเนาะผมไม่ได้เล่นเลยเมื่อวานเล่นไปชั้นเดียวนะ ลืมนะฮะนี่เรามาเล่นเก็บของกันมันจะมีแต้มนะครับที่เป็นแต้มหอคอยเนาะแต้ม tower นะครับเอาไปอัปเกรดนะครับโปเกมอนได้นะครับผมก็เพิ่มพลังค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเล่นเสร็จเดี๋ยวจะพาไปอัพให้ดูครับ น้องๆบางคนเนี่ยเข้ามาดูเป็นครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่าเฮ้ยมันเล่นยังไงนะครับ ใครอยากรู้ว่าเล่นยังไงนะครับก็สามารถย้อนไปดูป้าย ID ได้ผมทำป้าย ID อยู่3ซีรีส์นะครับซีรีส์626 700แล้วก็731นะครับผม ไปย้อนดูได้นะครับการเล่นก็คล้ายๆกันแหละนะครับเจอ playlist ไหนก็เล่นไปนะครับเจอป้าย ID เซิร์ฟไหนก็เล่นดูไปนะครับผม นอกจากนี้ก็จะมี trick การเล่นเกมนี้ต่างๆมีเป็น900กว่าวิดีโอครับเยอะมากนะฮะดูเอาแล้วกัน คือผมไม่มีเวลามานั่งแยก playlist ให้นะครับมีน้องๆก็คอมเมนต์มาว่าอยากให้เอาป้าย ID ใหม่แยกออกมาต่างหากอะไรเงี้ย ก็พยายามทำดูแต่มันเยอะจริงนะครับไม่มีเวลาเลยนะฮะ ถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็จะแยกให้นะครับแต่ก็ตอนนี้ก็ฝากน้องๆค้นหากันไปก่อนนะฮะมันอยู่ใน Poke Saga แหละนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้แยกเป็น playlist ให้นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับผม แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าดูป้าย ID ใหม่ของช่องผมเนี่ยมันก็จะลิงก์ EP ถัดไปเลยนะอย่างดูจบคลิปปุ๊บมันก็จะเป็น EP ถัดไปเลยอะไรเงี้ย ถ้าระบบมันไม่ถูกแยกออกมาก่อนนะ เรียบร้อยครับ โอ้ จัดเลยครับเรียบร้อยอันนี้ง่ายอยู่นะครับไอ้ ชั้นแรกๆนะครับชั้นแรกๆไม่ได้ยากมากนะ นี่ก็ผ่านง่ายนะสบายๆนะครับ ชิวๆไปก่อนนะครับ โอเคนะครับผม โอ้โห มาดิ เดนจูโมคุนะฮะ นี่โดอุ้ย ดินมันตีพวก สายฟ้าไม่ค่อยดีครับ แพ้ทางไง เอ้ยเราชนะทางสายฟ้าแพ้ทาง อุ้ย ตัวที่ตีไฟฟ้าไม่ค่อยเข้าน่าจะเป็นพวกพืชนะฮะ โอ้ใช้ได้นะ เอ้าเดี๋ยวก่อนนะ ยักษ์ส้มเลเวล39ได้ของครับ มี achievement ผ่าน โอ้ได้มา4เม็ดเอง เนี่ยก็ไล่เล่นไปเรื่อยนะ ตรงนี้ ชั้นที่9แล้วนะครับผม ชั้นที่9แล้ว ก็ถือว่าเรื่อยๆอยู่นะ สบายๆนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะตรงนี้ ค่อยๆสู้ไปนะครับ โอ้ยสบายเลยอะชั้นนี้ โอ้ยสบายเลยวะเนี่ย โอ้โห หลับเลยเพื่อนยาก <laughs> เลือดมันน้อยอยู่แล้วไม่ใช่หรอก เราไม่ได้เพิ่มเลือดให้เขาด้วย นะครับ มันก็เลยโดนสอยง่ายๆนะครับผม เฮ้ยมีมาพอดีเลยบัฟอู้ได้บัฟเลือดพอดีครับ แจ่มนะครับผม ก็ฟื้นคืนชีพมา 25% 1 ใน 4 นะฮะ เอ้ยนะครับผม1 ใน 4 ประเด็นคือ1 ใน 4 จะรอดหรือเปล่านะฮะ มาต่อนะครับผม ตรงนี้1 ใน 4 จะรอดหรือเปล่านะครับ แย่เลยนะครับผม มาลุยกัน ไอ้เหี้ยโดนไปดิ ยังไง ตบ หายเลยนะครับ <laughs> ทีเดียว ทีเดียวเลยนะครับ ยังรอดอยู่ ยังมีชีวิตอยู่นะฮะ กาลอนนะครับ มีคนส่งมาวิเคราะห์ไอดีครับ ยังเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับอัดคลิปอยู่ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวตอบกลับให้นะครับน้องเอ้ย รอแป๊บนึงนะครับผมกำลังไต่ tower อยู่นะครับผม เดี๋ยวไต่เสร็จอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ ไปตอบคอมเมนต์ให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับผมตรงนี้มานะครับ โอ้โหผมว่ากลายดอนรอบนี้ไม่น่ารอดนะ <laughs> ไม่น่ารอดแล้วล่ะโดนดิโอ้โหไม่ตายครับ เวนเอ้ย เฮ้ยชีวิตเอ้าเฮ้ยเอ้า ลืมเลื่อน ผมจะตีกลาดอนครับ โอ้โหจบเลยตายแทน <laughs> เฮ้ยผมว่าด่านนี้ผมไม่รอดแล้วล่ะ เหมือนมันจะตีไม่ค่อยเข้าด้วย กาดอนมันถึกอยู่นะ โอ้จบแล้วล่ะนาย จบแล้วนาย <laughs> คือมันตีเราไม่โดนก็จริงแต่พอมันลงเราลงไปปุ๊บเราก็ไม่รอดอยู่ดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังให้ดีโอ้โหโดนอีกแล้วนะครับผมโดนอีกแล้วนะครับโดนแบบว่าเป็นชุดเลยนะครับผมเรียบร้อยครับไม่รอดนะตายครับผม โอเคก็เสร็จสิ้นที่ชั้นได้เมื่อกี้ลืมดู11หรือ13ไม่รู้ช่างมันครับไม่ต้องนับแล้วนะฮะ เล่นนิดหน่อยนึงนะครับผม ถือว่าเล่นสักด่าน2ด่านแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเสร็จตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติเราเล่นด่านผจญภัยไม่ผ่านใช่ไหม ก็ถ้าไม่ตายผมก็คือเอาไปกวาดล้างเดียว คือตอนนี้ทำไงก็ได้ให้ดันเลเวลให้ได้45ไวที่สุดอะผมใจจริงนะอยากจะจบ45 EP นี้ด้วยซ้ำนะฮะนี่ก็มันล่วงเลยมา6 EP แล้วมั้งใช่ไหม นานๆแล้วอะยังไม่ได้เทพใช้งานเลยนะครับ คือมันทันแน่นอนกิจกรรมอะ15 14 วันที่เราคุยกันไว้ EP ที่1อะมันทันอยู่แล้ว แต่การที่จะปั้นไปถึงเลเวล70อะยาก นะครับนี่แค่45เองนะฮะเหลือเวลาแค่ไม่กี่วันเองอาทิตย์เดียวนะฮะ อาทิตย์เดียวได้เทพเลเวล45ทำได้อยู่แล้วนะครับ แต่ปั้นให้ถึง70น่าจะยากแค่นี้เองนะฮะ แต่ก็จะลองดูแล้วกันนะครับเผื่อไว้ก่อน <laughs> ลองดูครับเรียบร้อยฮะ โอเค ผมเข้ามาเล่นเกมหนึ่งก่อนแล้วผมออกไปรับของแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราไปอัปเกรดพลังกันบางส่วนด้วยนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามา รับแต้มกันนะครับผมตอนนี้เพชรมีอยู่ 1,791 นะฮะยังไม่ได้สุ่ม เทพนะครับผม ต้องเก็บอีกประมาณเท่าไหร่อ่ะเยอะมากเลยนะครับผม กว่าจะได้สุ่มตัวที่3นะครับผม 15,000 15,000นะอีก 15,000เลยนะครับผมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ อัพพลังกันหน่อยนึงรู้สึกว่าลิซาดอนมันอ่อนเกินนะฮะ ตัวอื่นก็ บวกมาเยอะแล้วนะครับผม อาวุธเนี่ยผมใส่ไปก่อนนะผมไม่มีอาวุธตรงธาตุผมอันไหนบวกเยอะผมก็ใส่เอา stat ไปก่อนนะครับผมช่วงแรกนะฮะ เดี๋ยวพอเราไปเล่นด่านแล้วได้ของมาเนี่ยตอนนี้พลังขึ้นมา 20,000 แล้วตอนแรก 160,000 ใช่ไหมต้นคลิปตอนนี้ 180,000 แล้วมีการปรับเปลี่ยนใส่อาวุธเล็กน้อยนะฮะ โอเคครับผมก็มาไต่แรงกันนะครับตอนนี้อันดับ269นะฮะเดี๋ยวเรามาไต่เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเท่าที่จะทำไหวนะฮะ คือพลังมันเพิ่มมาค่อนข้างเยอะแล้วแหละแล้วผมก็ไม่ได้มาไต่เลยนะฮะเรามาไต่กัน คิดว่าชนะอยู่แล้วนะครับไม่น่ามีปัญหาแต่ว่า จะทำยังไงต่อไปเพื่อให้อันดับมันติด1ใน100ผมยังไม่ติด top 100เลยนะฮะ นี่ติด top 269เลยโอ้โหไกลเลยนะครับผม อย่างที่ผมบอกครับผมเล่น ID ไหนก็ตามผมไม่ได้เน้นระบบนี้เท่าไหร่แต่ผมแค่มาเล่นเพื่อเอาเพชรเฉยๆนะครับมันมีเพชรแจกเฉยๆแต่ว่าไม่ได้แข่งกับใคร เพชรที่ผมต้องการก็จะ100 200ประมาณนี้แหละ150 100โอเคได้95เพชรนะฮะอันดับขึ้นมาเป็น182นะฮะก็ถือว่าติด top 200แล้วแหละ top 180อ่ะ จริงๆมันก็สู้ต่อได้แหละนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเคลียร์ก่อนนะครับ หมดแล้วมั้งไม่มีอะไรให้เล่นแล้วมั้งเหลืออะไรอ่ะลงด่านกันนะครับ คือด่านไหนลงได้ลงก่อนนะครับผมด่านไหนลงได้ลงก่อนนะครับไม่ต้องสนใจนะครับ ด่านผจญภัยที่เราจะลงในด่านถัดไปเนี่ยคือมันเป็นด่านที่ติด quest หมดเลยนะครับถ้าเราลงปุ๊บเราก็ไปส่ง quest เราก็ได้ EXP อีกเบิ้ลหนึ่งนะครับผม EXP เนี่ยมันได้จากการลงด่านแล้วนะครับมันก็ได้จากการส่ง quest อีกนะครับผม ในเวลาเราผ่าน1ด่านอ่ะมันจะให้เรากลับไปคุย NPC ซึ่งยังไม่ต้องรีบนะครับไปคุยทีเดียวนะฮะเพราะ NPC คนเดิมนะครับผม จะไม่ต้องเสียเวลาเดินไปเดินมาใช่ไหม เดี๋ยวผมก็เสร็จทีเดียวผมก็ส่งเลยทีเดียวนะ โอเคครับด่าน18แล้วนะครับเล่นมาถึงด่าน8แล้วนะฮะเดี๋ยวจบด่านนี้ไปส่ง quest เลยนะครับก็จะได้ EXP มาค่อนข้างระดับหนึ่งนะฮะอาจจะเลเวลขึ้นเลยก็ได้นะครับ อ่ะไปนะครับ อุ้ย กอริกี้นะ ถ้าคาริกี้จะมี4แขนกอริกี้มี2แขนวาริกี้จะมีตัวเล็กเป็นหนังเฉย skill กลุ่มของยักษ์ส้มมันก็โอเคนะ มันก็โยนหินก็ทำลายเป้าหมายได้ค่อนข้างดี3ตัวนี้มี skill กลุ่มหมดเลยนะครับผมก็ค่อนข้างดีผมชอบมากนะครับแล้วไอ้ตัวหัวไฟที่ผมจะรับมาเนี่ยนะฮะก็ เป็นตีกลุ่มด้วยนะฮะ แรงด้วยนะฮะแต่ว่าแลกกับการสูญเสียเลือดแต่ว่าผมมีวิธีป้องกันมาแล้ว ผมมีวิธีเบรกมันไม่ให้เลือดมันลดมากนะฮะ แต่ว่าช่วง late ต้นเกมเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีพอนะฮะแต่ช่วง late game เนี่ยแทบจะเลือดไม่ลดเลยนะครับผม แต่ว่าผมก็ลองจอมาเล่นดูนะผมอยากเล่นนะฮะ อยากเล่นอะไรที่มันแปลกใหม่บ้างนะครับ เล่นทีมไฟมาไม่เคยเล่นตัวนี้นะครับปกติจะเล่นกราดอนโฮโอฮีทานนะครับผมใต้ดินอะไรเงี้ย ขาประจำนะฮะ ผมก็อย่างที่ผมบอกผมไม่เห็นมีใครเล่นเลยเจ้าตัวหัวไฟนะครับ ไม่ใช่ลิงไฟนะหัวเป็นไฟดิสโก้อะ <laughs> ผมจะเรียกว่าอะไรดีวะ ชื่ออะไรซือกาดอนบางเว็บก็อ่านว่าซือกาดอนนะฮะบางเว็บก็อ่านว่าซือกาด้ง อะไรสักอย่างแม่งโอ้อ่านยากครับ โอเคผ่านแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ perfect นะ โอ้ยด่านถัดไปโอ้โหโหดเกินนะครับ 260,000 น่าจะต้องพอก่อนอ่ะอย่าอัพพลังก่อนแล้วกันนะครับ เลเวลไม่ขยับเลยนะฮะ <laughs> เล่นมานี่ ตั้งแต่เปิดคลิปนี่เลเวลยัง40เหมือนเดิมนะฮะ อ่ะส่ง quest เลยนะครับเรามีหน้าที่ส่ง quest ไปเรื่อยโอเคเลเวล41แล้วนะครับเลเวลขึ้นแล้วเพชรมี 2,001 นะฮะ อ่ะอัพพลังกันหน่อยนึงนะฮะ พลังเลยพลังเลยอันไหนอัพได้อัพไปเลยนี่ครับโอ้ยได้อย่างเยอะเลยครับ เฮ้ยมีลุ้น 200,000 ว่ะนะครับ หรือว่าวันนี้เป้าหมายของเราจะถูกเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนเป็นปั้นพลัง 200,000 ก่อนไหม การที่มันจะเลเวล45ผมว่า EP นี้มันดูบีบเกินอะแล้วพลังกายผมมีน้อยมากเลยฮะ เล่นให้ตายก็ไม่ขึ้นหรอกนะฮะอ่ะอย่าอัพตรงนี้หน่อยนึงนะฮะ เลเวล10เนี่ย 190,000 แล้วนะครับ เลเวล41พลัง 190,000 ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ อัพกันต่อนะครับนี่192,000แล้วนะครับอีกแค่ 80,000 เอ้ย8 8,000หรือ 80,000 วะ 8,000 เองดิ ก็จะครบ 200,000 แล้วนะครับ ส่ง quest ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรตรงนี้ มีสู้เล็กน้อยนะฮะ เรียบร้อยครับสู้เสร็จแล้วเนี่ยก็ มาเจอกันที่ด่าน18นะครับจำได้ไหมว่าลูเกียผมไม่ผ่าน ผมจะกลับมาสู้ใหม่ตอนนั้นพลังผมแค่ 160,000นะฮะ ตอนนี้เนี่ยพลังนะครับ 190,000นะฮะผมคิดว่าน่าจะสู้ได้แล้ว เดี๋ยวก็รู้ครับว่า damage ยิงเข้าไหม โอเคชนะแน่นอนถ้าเป็นอย่างเงี้ย damage เข้ากว่าเดิมเยอะเลยนะฮะเนี่ยดิสบาย เรียบร้อยเห็นไหมได้4ดาวด้วยนะครับเมื่อกี้ไม่ผ่านนะฮะ EP เดียวกันได้แท้เลยแต่ไม่ผ่านนะครับอ่ะปลดล็อก e-battle มานะครับ Fire แล้วก็เจ้าหัวมังกรนะฮะในเขตจับนะ ก็สามารถที่จะสุ่มเจอแล้วนะครับ ก็ใช้ได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราขอดูด่านถัดไปหน่อยดิว่ามันเป็นไงได้เลอพัดมานะครับผม โอ้ยโอเคเลยด่านถัดไปนะครับชิวๆเลยนะฮะสู้ได้สบายๆนะครับผมตรงนี้ อ่ะตอนนี้ผมก็จะเข้าไปสู้ให้ดูนะฮะ สู้เล็กๆน้อยๆนะฮะสู้ไปนะครับผม ตอนนี้มีพลังกายมานิดหน่อยนะฮะเลเวลขึ้นเมื่อกี้ก็ได้พลังกายมาเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะฮะเราก็สู้ไปนะครับ สบายๆครับชิวๆอ่ะโอเคนะครับอ่ะเราก็ไล่สู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้ได้ดีที่สุดแหละถ้าไม่ได้45ก็ให้ได้ 200,000 ก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้ อ่ะโอเคนะครับผมก็เลเวล43แล้วนะครับผมใกล้แล้วนะฮะ ด่านพวกนี้เนี่ยมันผ่านยากมากนะครับผมเนี่ยติดหมดเลยตรงนี้นะครับไปต่อไม่ได้แล้วนะครับผมตันไปหมดเลยดิสีแดงหมดเลยนะฮะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวใช้วิธีการ กวาดล้างเอาก็ได้นะครับอย่างน้อยกวาดล้างเนี่ยนะครับนี่พลังน่าจะ 200,000 ละ อย่างน้อยกวาดล้างเนี่ยมันก็จะได้ EXP เนาะ ก็จะช่วยดันเลเวลได้อีกนะครับ ก็ เพิ่มพลังก่อนนะครับ ก็ถือว่าอัพพลังไปในตัวแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยว ไปฟาร์มของนะครับใช้พลังกายเพิ่มพลังกันตอนนี้พลังกายมี100กว่านะครับผมพลังกายก็น้อยนะไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับอีกแค่ เลเวลกว่าๆประมาณ2เลเวลตีไป2เลเวลแล้วกันอ่ะ 200,000 แล้วนะครับตอนนี้ อ่ะก็ถือว่าตามเป้าเนาะ ถึง 200,000 ก่อนนะครับเลเวล45นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่านะฮะ ท้ายวันเนี่ยนะครับมันจะดันถึง45ได้ไหมนะครับ ก็ผมใช้ระยะเวลาในการเล่นเนี่ยประมาณ6วันนะ6วัน ถามว่านานไม่นานมากเลยนะ <laughs> มันพลังกายไม่มีครับมันทำอะไรไม่ได้นะ อ่ะเดี๋ยวกวาดล้างไปเลยนะครับก็ จุดที่กวาดล้างแล้วได้ผลดีนะสำหรับผมก็คือผจญภายนอกนะครับ มันได้ตั๋วตีบวกด้วยนะครับผมก็จะเอาไปใช้ตีบวกด้วย แล้วก็ได้ EXP อยู่แล้วนะครับก็ได้2ต่ออะไรเงี้ยตีบวกไปเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ มีอะไรอีกอะ พลังกายไม่พอนะครับจบละพลังกายไม่พอโอ้เหลือครึ่งเดียวนะฮะตอนนี้เหลือประมาณ1เลเวลครึ่งนะ <laughs> จัดเลยครับใช้หมดเลยนะฮะ10อันก็300พลังกายใช่ไหม300พลังกายผมก็กดกวาดล้างแบบ10ครั้งเลยแล้วกันนะ มา10ครั้ง30ก็300พอดีนะครับ ขึ้นไหม โอ้ยังไม่ถึงนะ ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ยังมีแผนสำรอง <laughs> โอเค ก็ กดใช้นั่นก่อนแล้วกันเนาะ มันก็มีให้เราซื้อพลังกายด้วยนะครับในร้านค้านะครับ ก็มีหลายวิธีอยู่นะครับที่สามารถที่จะหาพลังกายมาได้ VP0 เนี่ยนะครับ มันซื้อในระบบได้แค่ครั้งเดียวนะ50เพชร อ้าวนี่จะถึงแล้วนะครับจะ44แล้วแป๊บเดียว เรียบร้อยนะครับผมก็44จนได้นะครับผม โอเค พอเลเวลมันขึ้นเนี่ยนะฮะมันก็จะมีพลังกายเพิ่มขึ้นมานะครับผมทำให้เราไม่ต้องไป กดซื้อเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา ค่าพลังกายเนี่ย เอาไป สานต่อนะครับผม ให้มันได้ EXP กลับมาใหม่ก็ไปเล่นผ่านด่านแหละเดี๋ยวลองดูก่อนเผื่อด่านที่เราก่อนหน้านี้เราผ่านหมดนะครับตอนแรกเราไม่ผ่านใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้พลังเรา200,000กว่าแล้วประมาณ201,000แล้วเนี่ย ดูซิว่าไอ้ด่านที่มันค้างๆไว้เนี่ยมันไปไหวไหมนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูเนาะตรงนี้ มี158นะครับก็น่าจะไปไหวอยู่201,000เห็นไหมที่ผมบอก โอเค201,000เนี่ยเดี๋ยวขอผ่านอันนี้ก่อนละกันรอบที่แล้วมันไม่ผ่านใช่ไหม มันเจอเลคอซ่าตบล่วงเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ผมว่ารอบนี้น่าจะได้อยู่นะ ก็ ทำไงก็ได้ไม่ให้มันตาย <laughs> เฮ้ยโอเคเฮ้ยแรงกว่าเดิมนะปกติเราโฉบรอบนี้ไม่ตายนะรอบนี้โฉบแล้วตายหมดเลยนะฮะก็ถือว่าโดน damage น้อยลงนะครับ โอเคเก็บ3อูด3ตัวมาเจอบอสพอดีนะครับอ้าวตายแล้ว1โอ้จบแล้ว เราใส่ไปจะสู้ไม่ได้เหมือนเดิมนะ ลองดูก่อนนะครับ เฮ้ยโอ้โห ตอนแรกมันครึ่งหลอดเอง อ้าวเราไม่ตายด้วยนะครับดีนะไอ้กราดอนเปิด buff ให้ถึกขึ้นนะ 50% โอเคโอ้โหได้4ดาวเฉยเลยจากที่ไม่เคยผ่านเลยนะโอ้โหได้4ดาวเฉยเลยครับ โอ้โหแค่พลังเพิ่มมาแสนกว่าเอง ก็เล่นต่อเลยยาวๆนะครับผม น่าจะมีโอกาสไปถึงด่านสุดท้ายได้นะเนี่ย ชิวๆเลยนะครับ โอเคเปิดทางแล้วแสดงว่าด่านเมื่อกี้ที่เป็นเลคอซ่ามันมากั้นกลางไว้เฉยนะ พอผ่านเลคอซ่าไปพลังมันก็ไม่ได้สูงมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลุยต่อเลยแล้วกัน ลวงไปแล้วนะครับ ลุยต่อเลยลุยต่อเลยนะครับผมมา โอ้ยโดนละ <laughs> ไอ้นั่นขาประจำมากนะไอ้ ซิดอนนะ น่าจะไหวอยู่นะครับตรงนี้ ผมบอกแล้วตั้งแต่ผ่านเลโคซ่าตรงนั้นได้เนี่ยก็ไม่มีอะไรยากแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตุ้มโอเค เฮ้ยอย่าบอกนะไม่รอด เอาดีๆ รอดดีโหไม่รอดได้ไงวะ อ่ะโอเคผ่านอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้4ดาวนะอ่ะก็เล่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ตันตรงไหนก็หยุดตรงนั้นแหละนะครับผม โอเคก็เล่นมาแล้วครับจะเต็มแล้วนะเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นแต่คราวนี้พลังกายมันหมดนะฮะก็คงต้องใช้เพชรนะครับในการซื้อแล้วแหละรอบนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราซื้อกันดีกว่าเนี่ยมันเหลือแค่72ใช่ไหม72เนี่ยผมกวาดล้างก่อนแล้วกันนะครับให้มันได้ XP ก่อน เดี๋ยวถ้ากดตรงนี้ไม่พอใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราได้มาเท่าไหร่นะ ผมก็ได้น่าจะได้มาเป็นหลักร้อยอยู่นะเมื่อกี้3กดไปตั้ง3รอบ จะเต็มแล้วนะครับอ่ะโอเคถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราซื้อพลังกายแค่480เองนะครับเอาแค่120หน่วยพอแต่แล้วผมก็จะซื้อหลายอันละอ่ะ โอเคเสีย480คิดว่าน่าจะใช้ได้หมด อ่ะไปกวาดล้างกันเลยแล้วกันนะครับ ไม่เล่นผ่านด่านแล้วนะเพราะว่าผ่านไม่ได้แล้วไม่สามารถผ่านด่านไหนได้แล้วครับเพราะว่าไม่ไหวจริงๆนะฮะ ผมก็ตันสุดๆแล้วไปได้สุดทางแล้ว ตอนนี้ต้องการ45ไปเอาเทพอย่างเดียวนะครับไม่สนใจอย่างอื่นละ เรียบร้อยครับในที่สุดก็45ทันนะ กี่วันเนี่ย6วันเองนะครับผม6วันเองผ่านนะ6วันก็45นะเล่นแบบไม่ต้องเล่นแบบละเอียดมากอะเล่นวันละไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับพลังกายหมดก็หยุดแค่นั้นแหละ ก็ผมเล่น6วันใช้เวลาประมาณ6วันนะเลเวล45แต่ถามว่า6วันนานไหมผมสำหรับผมผมว่านานมากเลยนะ เลเวล35ประมาณ2วัน แต่พอเลเวล45เนี่ยปาไป6วันเลยโอ้โห ก็ยังดีว่าทัน แต่ว่าเลเวล70ไม่น่าทันนะครับผม เวลามันเหลือน้อยมากอ่ะไปรับของกัน ผมก็มาอยู่ที่หน้าต่างกิจกรรมนะครับผมก็ login โค้ดน้องๆมาแล้ว ก็เลือก blacephalon ก่อนแล้วกันอ่ะเรียบร้อยครับมันก็ไปอยู่ในซองจดหมายแล้ว อ่ะโอเคผมไม่เลือกมิวทูกรอนะรอบนี้ไม่เอา อ่ะกลับมาที่ตัวเกมนะครับก็ไปที่ซองจดหมายเลยนะครับผมได้ พลังกายมาคืนอ่ะรับเลยครับโปเกมอนเทพเรานะฮะผมก็จะใช้ตัวนี้แหละนะครับเล่นเป็นทีมไฟไปเลยนะครับ เห็นไม่ค่อยมีคนเล่นก็เลยจัดให้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็ได้มาแล้ว EP นี้ก็ไม่มีอะไรติดค้างนะ ก็ตามที่เราคุยกันไว้ว่าวันนี้เราจะได้เทพแล้ว ก็ทำได้เช่นกันแต่ว่าโอ้เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ ก็สูญเสียเพชรสูญเสียเวลาไปหน่อยนึงครับสุดท้ายก็ต้องใช้เพชรซื้ออยู่ดีพลังกายไม่พอเนาะ อ่ะเฮ้ยนิสัยดีด้วยนะครับผมอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ